ลูกได้เจอกัน ระหว่างขุนศึกมเหสวนและมะแง่ทราย ซึ่งทั้งสองนั้นต่างก็ไม่รู้ ว่าเขาสองคนนั้นเป็นพ่อลูกกันครับ
นี่ลุง ถอยทางเข้าไปดีกว่า ข้าต้องการเดินทางเข้าสู่สุโขทัย
ไอ้หลานชาย ดูลักษณะการแต่งตัวของเจ้า ไม่ใช่คนสุโขทัย เจ้ามาจากไหน
ใช่ ข้าไม่ใช่คนแผ่นดินสุโขทัย แต่ข้าเป็นคนแห่งหงสาวดี
หงสาวดี เจ้าไม่รู้หรือไงว่า หงสากับสุโขทัยไม่ถูกกัน เจ้ามาคนเดียว ดาบเล่มเดียว จะเอาชีวิตมาทิ้งเสียเปล่าๆเจ้ากลับไปซะข้าหวังดีต่อเจ้า
ถึงแม้ตัวตายข้าก็ยอม ขอเพียงตัดหัวไอ้ชายชั่วแห่งสุโขทัยเพียงหัวเดียวเท่านั้นแล้วข้าจะกลับ
ตัดหัวคนชั่วสุโขทัย บุคคลคนนั้น ไปสร้างความแค้นอะไรให้กับเจ้า
ไอ้บุคคลคนนั้น มันขืนใจแม่ข้า
คนสุโขทัยข่มขืนแม่ของเจ้า เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เมืองสุโขทัยเป็นเมืองพุทธ เพราะฉะนั้นไม่ทำเรื่องชั่วเช่นนี้แน่ กลับไปเสียเถิด
ข้าเดินหน้านะ ไม่มีวันถอยหลังเป็นเด็ดขาดท่านนั่นแหละถอยทางข้า
ถ้าหากว่าเจ้ายังยืนการว่ามีคนชั่วอยู่สุโขทัยข่มขืนแม่เจ้า มันชื่ออะไรบอกข้ามา สุโขทัย พิจิตรพิษณุโลก ลุงนะก็ใหญ่พอตัว ไม่ชอบเหมือนกันการกระทำแบบนี้จะจับตัวมันมาลงโทษต่อหน้าเจ้า
ขอบใจท่านลุงล่วงหน้าด้วย ที่จะช่วยเหลือข้า ไอ้บุคคลคนนั้น มันมีชื่อว่า ไอ้ขุนศึกมเหสวน พอจะรู้จักหรือเปล่า
ขุนศึกมเหสวน
ใช่
โหแม่ นี่ผมไปข่มขืนมีเมียเขาแม่เขาแต่เมื่อไหร่เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยพิจิตรเนี่ย มีแต่คนยอมผมนะ
แม่
เลยไปชัยนาทนี่ออกเข้าห้องให้เลยนะ
หลงตัวเองสุดๆ
เดี๋ยว ก่อนที่จะรู้จักคนชั่วสุโขทัย เจ้าชื่ออะไร เป็นลูกเต้าเราใคร
ข้ามีชื่อว่ามะแง่สาย เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อสังฆทัตแห่งหงสาวดี
สายเลือดสังกทัต
ใช่
ศัตรูของกูไอ้คนชั่ว กูนี่แหละขุนศึกมเหสวน
มึงเองเหรอแม่ ดูหน้าตาก็รู้แล้ว บ้ากามขนาดเนี้ย
กูคือขุนศึกมเหสวน ว่ามึงนั้นควร รู้ไว้ ถึงกูนั้นจะ สูงวัย แต่ร่างกายกูยังแกร่ง วันนี้กูจะ สอนสั่ง สายเลือดไอ้สั่งกระทัด
ไม่ดูรูปร่าง
ไอ้ไก่อ่อน สอนหัด อย่าคิดมาวัด เบอร์แข่ง ไอ้ไก่ใหม่ อย่าใจร้อน
ทำไมวะ
ประเดี๋ยว จะนอน หมดแรง
ใครจะนอนหมดแรงกันแน่ ถึงมึงเป็นยอดนักสู้แต่สำหรับกู ไม่กลัว ไอ้ขุนศึก ใจชั่ว กูจะ ตัดหัวให้แหว่ง จะกลับมา เฉือนเชือด มึงเสียให้เลือดไหล หยด ไอ้นักรบ ฟอร์มสด วันนี้ต้องหมด ความแข็ง ไอ้ขุนศึก มเหสวน จะใช้ ดาบทวน ไล่แทง
สายเลือดไอ้สังกทัด พ่อของมึง ทำให้ครอบครัวของกูต้องบ้านแตกสลายขาดเมื่อมีเจอพ่อกูจะฆ่าลูกก่อน
ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่จริง มึงก็เข้ามาเลย
ขุนศึกเขาจะรู้หรือไม่ ว่ามักแง่ทรายคือลูกของเขา แล้วมักแง่ทรายจะรู้หรือไม่ ว่าขุนศึกมเหสวนคือพ่อของเขาเอง ต่างคนต่างเหลียวครับท่านผู้ชม
ชาติชั่ว มึงไป
ช้าก่อน
โอ้ย ไอ้แม่งเอ้ย เอาซะดีไหม ไอ้แกเอ้ย
ใจเย็นสิวะ
แม่งดูชนกูแล้วขอโทษสักคำไม่มีโถไอ้เศรษฐี
เขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรชนกู งๆเลยอ่ะ
ก็ใจเย็นก่อนสิวะ
แม่งไม่มีน้ำจิตน้ำใจคนอย่างเงี้ยแม่งไม่ตายดีหรอก
นี่
บอกเลย
ใจเย็น
ใจเย็นก่อนนะครับคือว่าลุงเขาน่ะแก่แล้ว อย่าไปฆ่าฟันเขาเลย
แกแล้วไม่ควรไม่อยู่บ้านอ่ะ แกแล้วต้องอยู่บ้าน
มึงเบาก่อนสิเนี่ย
กูโมโหไงกูโดนชนไง
กูจะเคลียร์กับเขาก่อน
เดี๋ยวหน้าตบให้คว่ำ
ผมขอนะครับอย่าฆ่าลุงเขาเลย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่าน ถอยทางเข้าไปดีกว่า
ถ้าอย่างนั้น ผมถามหน่อยได้ไหมที่คุณน่ะจะฆ่าลุงเขา ลุงน่ะเขาไปทำอะไรให้
ไอ้ชายใจชั่วคนนั้นน่ะเหรอ ถ้าหากว่าท่านอยากจะรู้ เราก็จะบอกให้ท่านรู้ ว่าไอ้ชายผู้นั้น มันขืนใจแม่ข้า
นั่นไงเฮียจริงๆกูนึกแล้วคนอย่างเงี้ยบ้ากาม
ยังไม่รู้เลยว่าที่เขาพูดมันจริงหรือเปล่า
ถ้าไม่จริงเขาจะพูดเหรอ
มึงมีสติหน่อยที่วะ
ไม่ไอเนี่ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก่อน
ขืนใจยังไม่พอ ในขณะที่มันขืนใจแม่ข้า แม่ข้าตั้งท้องได้เพียง6 เดือนเท่านั้น
นั่นไง6 เดือนแล้วมันยังจะเอาเข้าไปจ้าเอ๋อีกเอา คนนะมึงคิดดูแม่งแหม
เบาเลย ถ้าอย่างนั้นผมถามได้ไหมครับว่าลุงคนนั้นน่ะเขาชื่อว่าอะไร
ถ้าหากว่าท่านอยากจะรู้ ว่าไอ้แก่บ้ากามนั่น มีชื่อว่าอะไร
พูด
ข้าก็จะบอกให้ท่านรู้ ว่ามัน มีชื่อว่าไอ้ขุนศึกมเหสวน
พ่อ
พ่อมึงนี่ว่า เอาแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ผมขอเวลาสักครู่นะครับ
กูไม่เกี่ยวนะ
เมื่อกี้มึงบอกว่า ลุงเขา แก่เหรอ
กูบอกลุงเขาคงแย่
มึงพูดอยู่ว่าลุงแก่
กูพูดตอนไหน
แล้วบอกว่าแก่บ้ากามด้วย
ใคร
มึงอะพูด
กูบอกว่าเขาแย่และเขายังพยายาม
ไม่พอนะ มึงบอกว่ามึงจะเตะเขาด้วย
ใครจะเตะ
มึงจะเตะเขา
กูจะไปประคองเขา กูผิดเหรอ
มึงมั่นใจนะ
กูมั่นใจฟังหน่อยเถอะท่านประธานที่เคารพกับผมสสจังหวัดพิจิตร
ไม่เกี่ยวอะไรเขา
ไม่มีปัญหากับลุงเขานะ
ไม่มีใครจะไปมีล่ะ คุณศึกพ่อมึง
ใช่ ถ้าหากมีปัญหากับพ่อกูเดี๋ยวมึงได้ตายแน่
เฮ้ย พี่ชาย
อะไร
จะยอมไม่ง่ายแบบนี้ได้ยังไงอ่ะมันขืนใจแม่ข้า
เอาแม่มึงเสือกยอมเขาเองนี่
อ้าว
เฮ้ยแต่ว่ามันขืนใจแม่ข้าในขณะแม่ข้าตั้งท้อง6
ไอ้นี่
เดือนเองนะเว้ย
เอาเข้าไปขนาดนั้นถ้าไปกูนะกัดกระเจียวไปแล้ว ถ้าเป็นกูนะไม่ปล่อยให้ไว้เยี่ยวอย่างนี้หรอก
ไอ้เหี้ย
นี่เล่นแล้วต้องเล่นให้ลือทั้งพิจิตร
พูด ไอ้เหี้ยกูพูดซะกูเห็นภาพเลย
พวกเดียวกันนี่หว่า
ปีหน้าคงไม่ได้มาแล้วล่ะ
ใจเย็นก่อนนะครับ เห็นทีว่าผม คงจะปล่อยให้คุณ ฆ่าลุงคนนั้นไม่ได้แล้ว
ทำไม
เพราะลุงคนนั้น คือพ่อของฉันเอง
พ่อมึงเหรอ ดี ถ้ากูไม่ได้ชีวิตพ่อมึง งั้นกูก็จะเอาชีวิตมึงไปแทน
ก็ลอง
เฮ้ย ใครไม่ยอมไม่ฆ่าพ่อวะ
ระวังตัวด้วยไงสิง เฮ้ยมันหนังเหนียว
เฮ้ย ตายแล้ว ไม่ธรรมดาเว้ยไอ้นี่มีของว่ะ เฮ้ยไม่โอ้ยฟันกันไวมองไม่ทันเลย
ไอ้ไงสิงฟันไม่เข้า
เฮ้ย ต่างคนต่างเหนียว ไปเลย
กูจะฆ่ามันทิ้งซะ
หยุดก่อนไอ้ไงสิง
ไปกูจะฆ่ามัน
กูบอก ให้มึงหยุด
ไป
นี่
กูบอกให้มึงหยุดไงไงสิง
กูไม่หยุดกูจะฆ่ามัน
มึงจะทำอะไร
กูจะแก้แค้นให้กับพ่อกูมันจะฆ่าพ่อกูด้วย
มึงจะฆ่าพ่อมึง
มันมึงทนได้เหรอ
กูเข้าใจเพื่อนไอ้ไงสิง นี่พระขึ้นทอดผ้ากี่โมงไอ้ควาย มึงจะแห่ศพแม่มึงเหรอ ไอ้ไงสิง
ว่าไง
มึงใจเย็นๆก่อนเพื่อน
มันพูดมีเหตุผลนะ
มึงจะเข้าไปนี่มึงรู้ไหมว่านี่มันเขตแดนต่อแดนระหว่างหงสากับสุโขทัย มึงเข้าไปมึงก็ตายเปล่าไอ้ไงสิง
แล้วแบบนี้ก็ต้องทำยังไงวะ
โบราณเขาว่าไว้เพื่อนเข้าเมืองตาหลิว
ถือตะหลิวตาเหล่ ไม่ได้เหรอ
โบราณเขาว่าไว้เข้าเมืองตาหลิว
ใจหลิวตาหัว ไอ้เหี้ยไม่หาว
เข้าเมืองตาหลิวให้หลิวตาตาม
เออ นึกไม่ออก เจ้าหาไง
มึงจำไว้เพื่อนถ้ามึงจะเข้าหงสามึงก็ต้องเป็นหงสา
เฮ้ยถูกต้อง
ถ้างั้น กูงายสิงจะปลอมตัว เป็นชาติมอญก็แล้วกัน
ถ้ามึงเป็นชาติมอญกูก็ต้องเป็นชาติหมาแล้ววะเพื่อน
อ้าว
เวลาหิวจะได้แวะกินขี้กันแม่
กูก็เป็นขี้เลย
ถ้าอย่างนั้น รีบไปดีกว่าเพื่อน
ไปเถอะเพื่อน
ข้ามั่นใจว่า นวลจันทร์ต้องอยู่หงสาวดี ข้าจะปลอมตัวเป็นชาวหงสา สืบให้รู้แน่ว่าเมียข้ายังอยู่หรือไม่ แล้วจัดแจงแต่งกาย ไป เป็นมอน สุขซ่อนแฝงตน ให้พ้น ตา ขยับโยก ยักย้าย ไปมา ทำท่า ดังเป็น เช่น มอน เอยจะเดินทาง เอยสู่นคร ให้ลุ่มร้อนใจเรา สุดอาลัย คิดถึงเจ้า นวลจันทร์ แม่ขวัญใจ พี่จะไป พบนาง ในครานี้